ครับก็สวัสดีครับ FC ช่องคนรักเกษตรทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะพามาติดตามะม่วงนะครับ จุดที่ติดตาก็อยู่ประมาณกึ่งกลางลำต้นนะครับ ที่ผมจะติดนะครับ กิ่งนะครับที่เอามาติดนี่นะครับ ลืมนะครับบ่มั่นใจว่าเป็นน้ำดอกไม้นะครับ หรือว่าเป็นมะม่วงแรดนะครับ วิธีการนะครับก็ได้ตาของมะม่วงมานะครับเราก็มาร์กจุดนะครับ บนรางเลยนะครับ มาร์กจุดไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เฮาก็ใส่มีดกรีดนะครับ ใส่มีดกรีดรอยแผลเลยนะครับ ท่านใดที่เบิ่งนะครับถ้ามักก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ จากต้นมะม่วงธรรมดานะครับ เฮาจะ ให้เป็นมะม่วงตามที่เฮาต้องการนะครับเฮาต้องการมะม่วงพันธุ์หยังนะครับเฮาไป ตัดนะครับในส่วนของตามะม่วงต้นนั้นมานะครับแล้วเฮาก็เอามาติด นะครับใส่มะม่วงนะครับต้นที่เฮาต้องการเป็นต้นพันธุ์ต้นหลักนะครับ หลังจากที่ได้จุดนะครับเฮาก็มาเฉือนนะครับเฉือนเปลือกมะม่วงนะครับยอดพันธุ์ดีที่เฮาได้มานะครับห้ามจับตรงรอยแผลนะครับห้ามจับรอยแผล ถ้าจับรอยแผลนะครับมันจะติดเชื้อนะครับเดี๋ยวมันจะบ่ติดนะครับ ลักษณะการเฉือนก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเอาไปเสียบนะครับนี่นะครับเสียบเปลือกเข้าหากัน นะครับระหว่าง ต้นนะครับ กับเปลือกที่เฮากับตาที่เฮาได้มานะครับ ให้แผลสนิทกันนะครับ ให้เปลือกประกบกันติดกัน นะครับแค่นี้นะครับก็ ถ้าเปลือกนะครับหรือว่าเนื้อเยื่อเขาติดกันนะครับ ก็จะเฮ็ดให้ติดดีนะครับ นี่นะครับรวมถึงด้านข้างนะครับแล้วก็ด้านบนด้านล่าง นะครับ ให้แนบสนิทกันนะครับเปลือกติดเปลือกนะครับ เนื้อเยื่อติดเนื้อเยื่อนะครับ จะเฮ็ดให้ติดดี นะครับแบบนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับ เราก็ใส่เทปพันกิ่งนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเทปพันกิ่งนะครับ บ่แม่นเทปกาวนะครับ เทปพันกิ่งมันจะแนบสนิทนะครับ จะแนบสนิท นะครับ ถ้าเป็นเทปกาวมันจะติดยากนะครับมันจะบ่สนิทนะครับ แล้วก็ตัวนี้มัน เทปพวกนี้มันเป็นเทปยืดหยุ่นนะครับ กะพันนะครับพันให้แน่นเลยนะครับ เว้นตรงตาไว้นะครับตรงตาที่เขาจะแตกใบนะครับให้เว้นไว้นะครับ บ่ให้พันทับนะครับถ้าพันทับนะครับเราต้องมาแกะนะครับต้องมาแกะเวลา ยอดเขาแท่งขึ้นนะครับเราต้องมาแกะออกนะครับ พันให้สนิทเลยนะครับ พันให้สนิทให้แน่นเลยนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ แนะนำต้องพันให้ดีเลยนะครับ หลังจากพันเสร็จนะครับก็ มัดไว้นะครับ แค่นั้นนะครับ หลังจากนั้นก็ปล่อยทิ้งไว้เลยนะครับ ยอดของเขาจะแตกขึ้นเองนะครับ ตรงตาที่เราเว้นไว้นะครับ ถ้าเราบ่ได้เว้นนะครับ เขาจะแตกขึ้นยากนะครับ มันจะแตกขึ้นบ่ได้ เราต้องมาค่อยแกะออกให้เขานะครับ ถ้าเราเว้นไว้แบบนี้นะครับ เขาจะแตกขึ้นเองนะครับ เขาจะแตกกิ่งขึ้นเองได้เลย นะครับก็ผ่านไป2 สัปดาห์ 3 สัปดาห์ หรือว่า1 เดือนนะครับบ่เกิน1 เดือนนะครับ ติดแน่นอนนะครับ แตกยอดขึ้นสูงแน่นอนนะครับ ครับตอนนี้ก็ได้ผ่านไป3 สัปดาห์เรียบร้อยแล้วนะครับก็ยอดมะม่วงนะครับ ที่เสียบไว้ติดแล้วนะครับ3 สัปดาห์นะครับ คือผมเอาตานะครับ จากมะม่วงนะครับ ของน้ำดอกไม้นะครับ มาติดใส่นะครับ ต้นมะม่วงธรรมดานะครับมะม่วงกะล่อนบ้านๆนะครับ นี่นะยอดตาตรงนี้นะครับ ที่เอามาเสียบนี่คือเป็นของน้ำดอกไม้นะครับ ตอนนี้ได้ติดยอดนะครับ3 สัปดาห์นะครับ ติดยอดแล้วนะครับ นี่นะครับ ยอดสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ แตกยอดสวยๆนะครับ ภายใน3 สัปดาห์นะครับ3 สัปดาห์ก็ได้ติดยอดเลย นะครับ ท่านใดนะครับ ที่อยากให้ต้นมะม่วงธรรมดาของท่าน นะครับ เป็นมะม่วงพันธุ์อื่นนะครับก็แนะนำนะครับ เข้าไปตัดตรงตานะครับ เหมือนอยู่ต้นคลิปนะครับ ตัดเอาตานะครับ แล้วก็มาเสียบนะครับ ใส่ต้นที่เฮา เป็นต้นพันธุ์ต้นหลักของเฮานะครับ ที่เฮาปลูกโดยเมล็ดไว้ จะเป็นมะม่วงนี่ยังก็ได้นะครับ เอาตาตรงนั้นมาติดใส่นะครับ มาติดใส่ แล้วเฮาก็จะได้มะม่วงนะครับ ชนิดที่เฮาต้องการนะครับ เฮาต้องการมะม่วงพันธุ์ใดนะครับเฮาก็ เอามาเสียบใส่นะครับ เอามาแปะไว้นะครับ แล้วก็พันเทปพันกิ่งนะครับ วิธีการทำก็บ่ถือว่ายากนะครับก็ถือว่าได้ผลช่วงฤดูฝนนะครับ แนะนำเลยนะครับ ฤดูฝนช่วงนี้นะครับ เฮ็ดง่ายนะครับเฮ็ดง่ายติดง่ายนะครับ เฮ็ดง่ายติดง่าย นะครับ ถ้าฤดูร้อนนะครับ อากาศมันร้อนเกินก็มีโอกาสที่มันจะบ่ค่อยติดหรือว่าติดช้านะครับ แต่ช่วงนี้ติดเร็วนะครับ ติดเร็ว โอเคนะครับ เดี๋ยวประมาณอีกสัปดาห์ถึง2 สัปดาห์ผมจะมาถ่ายให้เบิ่งใหม่นะครับ ดูพัฒนาการของเขาว่าเขาจะใหญ่ขึ้นหลายส่ำใดนะครับ ใบจะ เขียวงามปานใดนะครับ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ ครับก็1 เดือนนะครับ1 เดือนกิ่งที่ติดนะครับ ที่ติดตาไว้ก็ได้เกิดขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ครบ1 เดือนนะครับ ทุกคนครับ นี่นะครับ เราถ้ามันติดแบบนี้นะครับเราสามารถตัดกิ่งนะครับ ตัดตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ นะครับ ตัดกิ่งตรงนี้ได้เลย แล้วเขาก็จะแตกกิ่งใหม่ขึ้น กิ่งนี้นะครับ จะได้แตกขึ้นนะครับ นี่นะครับก็สามารถตัดกิ่ง อยู่เหนือรอยแผลที่เรา ติดตาไว้นะครับ ประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ เขาก็จะติดขึ้นมาเลยนะครับ เป็นยอดใหญ่แทนต้นเดิมเข้าไปเลยนะครับ จากที่เป็นต้นเดิมนะครับ ต้นเดิม ที่เป็นมะม่วงธรรมดานะครับเขาก็จะได้กิ่งที่เขาต้องการแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ท่านใดที่เบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับ ถ้าอยากทำตามก็ทำได้เลยนะครับ รับรองว่าได้ผลแน่นอนนะครับ จากมะม่วงธรรมดาที่เฮามีนะครับเฮาก็จะได้เป็นมะม่วงพันธุ์ที่เฮาต้องการ นะครับ นี่เฮาจะได้เป็นมะม่วงที่เฮาต้องการ จากต้นมะม่วง สมมติว่าเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับเฮาเอามหาชนกมาใส่เฮาก็จะได้มหาชนกนะครับ ก็เป็นสองสายพันธุ์เลยนะครับ หรือว่าเฮามีมะม่วงธรรมดาเฮาอยากเอามะม่วงน้ำดอกไม้มาใส่เฮาก็ตัด หลังจากที่ติดแล้วนะครับเฮาก็ตัดต้นมะม่วงธรรมดาเหนือรอยแผลประมาณนิ้วหนึ่ง2 นิ้วนะครับเฮาก็ตัดออกเฮาก็จะได้กิ่งมะม่วงมาชนิดใหม่นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้าท่านใดรับชมคลิปแล้วนะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้นำนะครับ เพื่อหลายๆท่านเพิ่นยังบ่ทันได้เคยเบิ่งคลิปนะครับ เพิ่นเบิ่งแล้วเพื่อเพิ่นอยากทำตามนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ